เด็กลองสิ
โอ้โห ตายแล้วเอ้าพัง โอ้โห ตายแล้วมีใยแมงมุม ไหนไหนไหน เอาสไปเดอร์แมนหายไปไหนอะ
เอาไปไม่ได้แล้ว
คุณสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน where is the Spider-Man
ช่วยด้ว ย
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ มาเร็ว
ยายก่อนนะ
มาเร็ว มาเร็ว
ทุกคนช่วยด้วย
เร็ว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 
เย็นป้าเราจะไปแล้ว
โอ้โห สไปเดอร์แมน
ตามี
มาแล้ว ไหนไหนไหน
ไปแมน
โอ้โห
ติดดำไม่ต้องไม่ต้องใช้สไปแมนไม่ต้องใช้
โอ้โห สไปเดอร์แมน โอ้โห เจ๋งมากเลย หน้าทิ่มนะเมื่อระวัง เออ เก่งมากเลย
ทุกคน เร็วอพยพไปที่
โอ้โห เอ้า สไปเดอร์แมน
บ้านนั้นเร็วทุกคนอพยพไปที่บ้านนั้นบ้านนั้นปลอดภัยมากที่สุด
โอ้โห
เร็ว ทุกคน
อันนี้ใยสไปเดอร์แมนหรือขี้มูกสไปเดอร์แมน
สไปแมน
ว่าตายแล้วสไปเดอร์แมน
ไป
หัวทิ่ม
โดนแล้ว โอ้ไม่นะยายบ้านพวกเราพังหมดเลย
เอ้า
พังพินาศ
ไหน โอ้ย
พังพินาศ ไม่
หมดกัน
นะบ้านของเราพังพินา
พัง พังพินาศ โอ้โห
ศอย่าไปกินของอะไรกันนะ
ฉันว่าฉันอุตส่าห์นั่งจัดมาเป็นชั่วโมงกว่าจะได้อย่างนี้
ไม่ยายแมงมุมมันมา
หมดกันสร้างบ้าน
ยายแมงมุมมันมาหาพวกเราแล้วอ่าใครมาทำกันเนี่ย ตัว
เอาเธอหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่ฉันสติอยู่
โอ้ติดอยู่ โอ้โห
ไอ้คุณตาแล้ว เออเป็นอะไรหนูอยากกลับ
<laughs>
สไปเดอร์แมนโดนขัง